สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ พบกับผมสุทธิพงษ์จุนเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตเริ่มที่ เรากลับเข้าสู่ภาวะปกติในเรื่องของ การออกทุกข์นะครับมาแต่งกายกันตาม ปกติแล้วเนื่องจากขณะนี้ ครบ30 วัน ที่ทางรัฐบาล ของท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้ประกาศให้ พี่น้องชาวไทยได้ ไว้ทุกข์ให้กับสมเด็จพระสังฆราช ในการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ที่อยากจะกราบเรียนนะครับก็คือเรื่องของการจัดงาน รวมน้ำใจพี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีและจังหวัดใกล้เคียง เพื่อช่วยเหลืองานกาชาดนะครับเราจัดงานวันของดีของจังหวัดสระบุรีงานกาชาดจังหวัดสระบุรีนะครับในระหว่างวันที่ 16 ถึง 22 ธันวาคมครับ ก็กราบเรียนด้วยความเคารพว่าเรามีรางวัลใหญ่ทั้ง 7 วัน 7 คืนในการที่ท่านจะมาเสียสละเงิน 20 บาท เพื่ออุดหนุน บัตรนาวาพาโชคนะครับหรือบัตรกาชาดนะครับเรามีรางวัล ใหญ่ประจำคืนก็คือรถจักรยานยนต์คืนละ 1 คันตอนนี้ได้รับบริจาคมา 5 คันแล้วนะครับก็ขาดอีก 2 คัน ก็อย่างไรก็ดีก็เชื่อว่าจะมีผู้มีจิตศรัทธาผู้ใจบุญบริจาคให้ แล้วเราก็จะสามารถจัดงานเพื่อให้พี่น้องที่มาร่วมกันเสียสละทุนทรัพย์ ในการให้กาชาดมีเงินทุนสำหรับไปช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก จะได้รับความเพลิดเพลินจากสินค้าราคาถูกจากการแสดงศิลปวัฒนธรรมต่างๆและก็มหรสพสมโภชในงาน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดได้รุ้นรางวัลครับ ลุ้นรางวัลมีรางวัลทุก 20 บาทนะครับรางวัลที่ท่านได้รับนั้นก็ใหญ่เล็กปะปนกันไป ก็ขอเชิญชวนครับ 16 ธันวาถึง 22 ธันวาคม พูดถึงการจัดงานที่หน้าศาลากลางจังหวัดเช่นงานกาชาดนี้เราถือว่าเป็นงานประจำปีนะครับปีหนึ่ง ครั้งหนึ่ง เราจะหาเงินทุนให้กับกาชาดเพื่อไปช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบทุกข์ได้ยากตามที่กราบเรียนไปแล้ว นอกจากนั้นแล้วก็อาจจะมีงานประเพณีอื่นๆนะครับ เช่นงานสงกรานต์ งาน ลื่นเริงในเรื่องของเทศกาล วันสงกรานต์วันลอยกระทงอะไรพวกนี้นะครับก็ปีหนึ่งก็มีสัก 3-4 งาน นอกนั้นนะครับการมีตลาดนัดเป็นประจำนั้น ผมได้ สั่งยุติไปแล้วนะครับเหตุที่สั่งยุติตลาดนัดการจัดตลาดนัดในสารกลางจังหวัดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะ เพื่อให้สารกลางจังหวัดนั้นมีความสะอาดสะอ้าน มีความเหมาะสมในการที่จะให้บริการกับพี่น้องประชาชน ครับเรื่องต่อมาที่อยากจะกราบเรียนนะครับเพื่อ ให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบการทำงานของผมแล้วก็ทีมงาน จังหวัดสระบุรีในยุคปัจจุบันนะครับ เราได้มีการออก หน่วยเคลื่อนที่บริการประชาชน ให้กับพี่น้องประชาชนที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ ที่อบต.หน้าพระลานนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็มีไปที่ดอนพุธนะครับไปพบปะ กับหัวหน้าส่วนราชการ ในการจัดจังหวัดเคลื่อนที่นะครับเพื่อที่จะนำบริการไปให้กับพี่น้องประชาชนนะครับที่อบต.หน้าพระลาน ก็ปรากฏว่ามีหน่วยรับบริจาคโลหิตของโรงพยาบาลพระพุทธบาทนะครับไปรับบริจาคโลหิตด้วย ผมเองในฐานะผู้ที่ มีความตั้งใจส่วนตัวครับ ว่าจะเสียสละบริจาคโลหิตเพื่อ เป็นทั้งพระราชถวายเป็นพระราชกุศลและเพื่อช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ ผมเองก็ได้ถือโอกาสบริจาคโลหิตในครั้งนี้ด้วย นะครับแต่ว่ากลับเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับว่า ไม่ใช่ว่าบริจาคเอาหน้าเอาตาอะไรนะครับไม่ใช่บริจาคครั้งแรกไม่ได้บริจาคเพื่อให้ คนที่มาร่วมออกกิจกรรมต่างๆเนี่ยได้ชื่นชมยินดีอะไรไม่ใช่นะครับ ผมบริจาคมาเป็นประจำ ล่าสุดนะครับที่ไปออกจังหวัดเคลื่อนที่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรตินั้น ผมได้มีโอกาสทำบุญได้มีโอกาสเสียสละบริจาคโลหิตของตัวเองนะครับ เป็นครั้งที่ 38 นะครับเป็นครั้งที่ 38 ก็ขออนุญาตแบ่งบุญให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับได้รับส่วนบุญที่ผมได้บริจาคโลหิตจำนวน500 ซีซีในครั้งนี้ด้วยขอให้ บุญกุศลที่ผมทำโดยเลือดของผมนะครับโดยใช้เลือดของผมเป็นการทำกุศล ได้เป็นบุญเป็นกุศลแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยได้โปรดอนุโมทนาสาธุ โดยพร้อมกันนะครับ ครับก็การไปออกจังหวัดเคลื่อนที่นั้นเราก็ ดีอยู่2อย่างนะครับอย่างที่1ก็เราไปรับฟังรับรู้นะครับปัญหาต่างๆในพื้นที่จริง แล้วก็ส่วนที่2ได้นำเอาสิ่งดีๆครับ ไปให้บริการกับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารห่างไกลนะครับ ในส่วนต่อมาก็คือได้มีการร่วมกับกระทรวงอุตสาหกรรม แล้วก็ร่วมกับทาง นิคมทาง เทศบาลนะครับกราบขออภัยครับแหมอ้ำอึ้งไปนาน นึกชื่อเทศบาลของท่านนายกคนสวยนะครับคือเทศบาลตำบลหน้าพระลานนะครับนายกสมฤดีจันทร์สุวรรณนะครับท่านเป็นนายกเทศมนตรีที่สวยที่สุดนะครับของจังหวัดสระบุรีเรา แล้วก็เข้าใจว่าสวยที่สุดในประเทศด้วยเพราะไม่เช่นนั้นก็คงไม่ได้เป็นหวานใจของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีแน่ ก็ได้มีการเชิญประชุมนะครับมีทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม มีผู้ว่ามีอธิบดีกรมโรงงานและ เหมืองแร่พื้นฐานนะครับโรงงานอุตสาหกรม โรงงานและก็เหมืองแร่พื้นฐานนะครับรวมทั้งท่าน หัวหน้าส่วนราชการแล้วก็ท่าน คณะข้าราชการที่ช่วยเหลืองาน ก็ ประชุมกันที่หน้าพระลานก็ โดยสรุป ก็คือว่ารัฐบาลมีนโยบายอยากให้ ผู้คนทำอุตสาหกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทีนี้ที่หน้าพระลานเนี่ยนะครับเป็นจุดที่อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นจุดที่มีปัญหาด้านมลภาวะทางอากาศหรือ Air Pollution ค่อนข้างสูงตั้งแต่ปี 47 นะครับทั้งนี้เนื่องจากอาชีพการระเบิดภูเขาการ ทำการค้าด้านหินนะครับซึ่งต้องมีการขนส่งมีการย่อยมีการระเบิด นะครับก็เป็นเหตุให้หน้าพระลานเราเป็นเมืองในหมอก ก็คือมีฝุ่นเยอะ ทางราชการโดยกระทรวงพลังงานและก็หน่วยงานระดับจังหวัดทั้งหลายกรมพัฒนาเกษตรกรมพัฒนาที่ดิน นะครับกรมท้องถิ่น ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เป็นต้นก็ต้องจับมือร่วมกันนะครับในการ ดำเนินการแก้ไขปัญหา ฝุ่น แล้วก็เรากำหนดดีเดย์ครับวันที่4ธันวาคม วันที่4ธันวาคมกำหนด ดีเดย์ Big Cleaning Day นะครับ Big Cleaning Day ที่เทศบาลหน้าพระลานแล้วผมก็ขอวิงวอนนะครับว่ายังไงช่วย นะครับยังไงช่วยกัน ทำงานสร้างสรรค์ทำให้สระบุรีของเราเป็นเมืองที่น่าอยู่นะครับทำให้ผู้คนจังหวัดสระบุรีมีความสุขเพิ่มมากขึ้นดีกว่าครับนะครับเพราะฉะนั้นก็พูดเรื่องเบาๆพูดเรื่องหนักๆนะครับ ผิดบ้างถูกบ้างก็กราบขออภัยนะครับอย่างไรก็ดีครับพบกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางสถานีเคเบิลแห่งนี้ทางสถานีวิทยุชุมชนหลายต่อหลายสถานีก็กราบขอบพระคุณท่านผู้บริหารของสถานีเคเบิล ของสถานีวิทยุชุมชน ทุกสถานีทุกช่องนะครับที่เมตตา ที่กรุณาให้ ข้อมูลข่าวสารจากผู้ว่าการจังหวัด ไปถึงกับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังมาโดยตลอด ขอให้กิจการของท่านเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ในท้ายที่สุดขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับท่านที่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเคารพรักของผมนะครับนับถือ ได้โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังและครอบครัวมีความสุขมีความเจริญครับแล้วก็ด้วยความปรารถนาดีจากกระผมสุทธิพงษ์จุลเจริญผู้ว่าการจังหวัดสระบุรีของท่านพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันนี้ ด้วยความเคารพครับสวัสดีครับ